ธนบัตร 50 บาทในสมัยรัชกาลที่ 10 ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 17 นะครับ ธนบัตรไทยเริ่มออกใช้พ.ศ. 2445 นะครับ ธนบัตรรุ่นสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่ 9 เป็นธนบัตรแบบ 16 ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 10 ธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดพิมพ์ธนบัตรแบบ 17 เพื่อออกใช้หมุนเวียน ธนบัตรแบบ 17 ได้รับพระราชทานพระสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มาออกแบบเป็นภาพประธานอยู่ตรงกลางด้านหน้าธนบัตรนะครับ ธนบัตรแบบ 17 มีแนวคิดในการออกแบบเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีนะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับ อัญเชิญพระบรมสาธิสลักษณ์พระมหากษัตริย์สองพระองค์มาเป็นภาพประธานนะครับ ธนบัตรแบบ 17 ได้รับพระราชทานวันที่เป็นมงคลในการนำออกใช้ธนบัตรคือวันจักรีนะครับ เป็นวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2561 ด้านหลังธนบัตรชนิดราคา 50 บาทนะครับ เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นภาพเรือสำเภานะครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ได้มีการส่งเสริมการค้านะครับ สนับสนุนให้มีการค้าขายกับนานาประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับกรุงเทพมหานครนะครับเป็นเมืองท่าหลักการค้าสำเภาในทะเลจีนใต้นะครับ เป็นแหล่งอุตสาหกรรมต่อเรือสำเภาเดินสมุทรแบบจีนที่นิยมใช้กันนะครับ จึงเป็นศูนย์กลาง การค้าระดับภูมิภาคทำให้มีรายได้เข้าแผ่นดินเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นภาพหอชัชวาลเวียงชัยในพระนครคีรีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สร้างขึ้นเพื่อเป็นหอสังเกตการทางดาราศาสตร์ แสดงถึงพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ รัชกาลที่ 4 นะครับทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย สามารถคำนวณสุริยุปราคาเต็มดวงได้ที่ตำบลหว้ากอนะครับคำนวณได้อย่างแม่นยำไม่มีคลาดเคลื่อนนะครับ เป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติ ต่อมานะครับก็มีการกำหนดเอาวันที่ 18 สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ ขยายขึ้นมานะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 นะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับเป็น เรือสำเภานะครับ ต่อมานะครับตรงนี้นะครับตัวเลข 50 ไทยนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร ส่วนตรงนี้นะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นหอชัชวาลเวียงชัยนะครับ ในพระนครคีรีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นลายดอกไม้นะครับ ด้านล่างธนบัตรนะครับ อักษรข้อความโทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตร คือจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกอย่างสูง 20 ปี และปรับอย่างสูง 40,000 บาทนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 17 รุ่นที่ 1 นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับธนบัตร รุ่นที่ 1 นะครับ จะมีอักษรข้อความตรงนี้นะครับ ปรับอย่างสูง 40,000 บาทนะครับ ในปัจจุบันนะครับธนบัตร 50 บาทแบบ 17 รุ่นที่ 1 นะครับ ก็จะไม่ค่อยพบเจอนะครับเป็นธนบัตร หายากนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะพบเจอธนบัตร 50 บาทรุ่นที่ 2 นะครับ ด้านบนธนบัตรครับตรงนี้นะครับเป็นพระครุฑผ่าด้านล่างตัวเลข 50 อาราบิกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตาสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์จักรีนะครับ เป็นพระแสงจากพระแสงตรีนะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 สังเกตตรงนี้นะครับด้านบนนะครับ หมวดอักษรนะครับ ตรงนี้นะครับศูนย์พอนะครับ สังเกตด้านข้างธนบัตรนะครับตรงนี้นะครับ 0A นะครับ หมวดอักษรนะครับถ้าตรงนี้นะครับเป็นตัว S นะครับก็จะเป็นธนบัตรที่มีราคาแพงนะครับสังเกตนะครับ หมวดอักษรนะครับจะต้องเป็นพอพานนะครับ ส่วนด้านข้างธนบัตรนะครับจะต้องเป็นตัว S นะครับหมวดอักษรตรงนี้นะครับ จะต้องเป็นตัว S นะครับจะเป็นธนบัตรหายากมีราคานะครับ ส่วนธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร ตัวเลขธรรมดานะครับราคายังไม่แพงนะครับราคาเท่าหน้าธนบัตรนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับตัวเลข50ไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นลายกนกนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นพระครุฑพ่าห์นะครับ ด้านล่างนะครับตัวเลข 50 อาราบิกนะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับ อักษรข้อความรัฐบาลไทยนะครับธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ บรรทัดต่อมานะครับ อักษรข้อความ 50 บาท สังเกตตรงนี้นะครับ เส้นแถบสีตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับมองเห็นเป็นเส้นประนะครับ เมื่อนำไปส่องกับหลอดไฟนะครับ เส้นประตรงนี้นะครับก็จะเห็นเป็นเส้นตรงนะครับ ด้านในเส้นแถบสีตรงนี้นะครับ มีตัวเลข 50 อาราบิกนะครับ อักษรคำว่าบาทนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวเลข 50 อาราบิก อักษรภาษาอังกฤษนะครับคำว่าบาทนะครับ ส่วนลายน้ำนะครับเป็นลายน้ำรัชกาลที่ 10 นะครับ ตอนนี้นะครับก็นำธนบัตรมาส่องกับหลอดไฟนะครับ ก็จะเห็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ ส่วนเส้นแถบสีนะครับ เมื่อนำมาส่องกับหลอดไฟนะครับ ก็จะเห็นเป็นเส้นเดียวกันนะครับ เป็นเส้นตรงนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 17 รุ่นที่ 1 นะครับ เป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอให้ชมนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมานำเสนอธนบัตร 20 บาทแบบ 17 ในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ วันนี้นะครับก็มานำเสนอเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ